บ่เลขบ่เปลี่ยนดอกเลขแม่นนะคันมาคือมาเลยบ่มีสิมีหลายสู่มาลำไร
จ้า
อืมก็คือรอตั้งแต่สูตรแปดสองกับแปดห้าเท่านั้นล่ะ
บัดนี้ งวดที่แล้วเจ๊นางได้หลายปานใดก็จ้า
แสนเพิ่นได้หกแสนห้าแสนนี่ล่ะ
ห้าหกแสนป้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนาง เจนางเพิ่นกาเลขลับวงใน แต่ว่าเพิ่นปล่อยไปชุดหนึ่งแล้วเด้ค่ะ
ครับ
ไปชุดหนึ่งแล้วหลายคนก็อาจจะบ่เห็นเดี๋ยวเว้าที่เพิ่นปล่อยไปชุดแรกก่อนเนาะ
อันนี้บนหรือล่างเบิกครับ
ชุดแรกน่ะจะเป็นเลขบน บนอย่างเดียวแต่ว่าชุดโค้งสุดท้ายนี่สิเป็นเลขล่างอย่างเดียววงในหลุดออกมา
อืม ครับ
งวดที่แล้วแปดหาจ่ายเครื่องกับซื้อเด้อเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้ เอฟ ซี ว่าเป็นหยังเลขแม่นแล้วจังค่อยมาบอกว่าซั่นเอ้าไผสิฮู้ว่ามันแม่นเนาะ
ครับ
แม่นว่าคันฮู้ว่ามันแม่นก็สัมภาษณ์แต่งวดที่แล้วแหล้วเนาะฮู้ว่าเลขไผสิเข้าเผลอๆอักไว้ซื้อเองบ่บอกไผพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เลขหลุดวงในเพิ่นมาเพิ่นถือผู้ละสามแสนสองแสน
เขาบอกเขาบอกมาอีกทีนึงเนาะ
แต่ว่าทางช่องนี่เฮาก็ได้เฮ็ดเป็นงวดแรกค่ะพี่น้องก็ เอฟ ซี ให้ความสนใจหลายพิมพ์รอไว้กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะแต่ว่าปล่อยมาแล้วเด้สามตัวบน
สามตัวบน
เดี๋ยวเบิกแคบหาก่อนมันหลายอาจารย์เนาะก็คือไปเฮ็ดหลายอาจารย์แท้ เอฟ ซี ก็เลือกเอาอาจารย์ที่ เอฟ ซี มากก็แล้วกันเนาะจ้า
ครับ
อันนี้จะเป็นชุดสามตัวบนเก้าสองหนึ่งนะคะ
อันนี้สามตัวบน
อันนี้จะเป็นสามตัวบน
ครับ
บาดนี้เพิ่นสิให้สองหารแคนแคนไปเอาเงินแสนเงินล้านเพิ่นว่า
มาทางนี้นะครับ
ตัวที่ทุ่มหนักๆสองตัวล่างเนาะค่ะชุดหยิบลอตเตอรี่
ทางนี้อีกนิดนึง
กะ สี่โทรมือนี่ละสิโทรมือนี่ละสิโทรสดๆเลยถามเพิ่นว่าได้หรือบ่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้สิเป็นชุดบนเนาะ
แน่แน่
ครับผม
อีกทีนึงครับ
ค่ะ
เครื่องเบิกทรัพย์ไม่เห็น ถอยหลังหน่อยครับ
อืมพอดีไหม
อ่า ไม่พอดี ถอยหลังอีกนิดนึง เดี๋ยวซูมหา โอเค อันนี้คือชุดบนเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
เห็นแล้วเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้ชุดบน เอฟ ซี รอตอนนี้คือรอเลขล่างรอเลขล่างล่างอย่างเดียวสองหาง
ล่างอย่างเดียว ครับ
ที่ว่าเขาสิจัดกันนักหนาคือล่างอย่างเดียว
ครับ
ก็เลยสิโทษนี่แหละพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวถาฟังสายตัวอันนี้บนเนาะเพิ่นจะแยกมาสองส่วนสำหรับผู้งบน้อยเพิ่นก็บ่อยากได้หลายแต่เว้าถึงเบิกทรัพย์กะห้องก็ได้โทรเอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะแต่กี้เพิ่นก็บ่บ่ได้โทรหาเนาะ เพิ่นว่านัดใกล้ๆมื้อมื้อนี้ก็ยี่สิบแปดแล้วเนาะสิลองโทรเบิ่งเนาะค่ะ เห็นเพิ่นโทรมาสายบ่ได้รับซะนะ เสียงดังให้บ่เนาะ
อืม
เสียงจะดังถึงไหม สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลจ้า
แม่นาง
ย่างย่างตอนค่ำๆพูน
โอ้ยังมาแรงอีกบ่จ้า
เออยังมาเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นเขาแต่เขาเฮ็ดงานเด้
โอ้บัดเนียน สุดสามตัวบนนี่แน่นอนบ่จ้าเจนาง
เอากะสิแน่นอนตัวไปจะไม่บินเลย
<laughs> บ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
บ่แต่แต่แม่แม่บ่ได้ซื้อแม่ยังคนป่วยแม่บ่ได้ซื้อซุมเพิ่นผู้จับเขาเจ้าก็ถือเบิดแล้วในหมู่บ้านน่ะ
โอ้ เปิดเอาเสียดายแต่แม่บ่ได้ซื้อ
อืมเขาให้จังซั่นแล้วเขาก็ไปบอกให้บ้านแต่ว่าเขาเจ้าบ่กันได้แปดหาเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นแต่ว่าอัน
เออแต่ว่าเขาเจ้าได้เต็มตัว
ว่า เขาบอกว่าจ่ายครึ่งก็เอา
แม่บ่ได้ซื้อหยังยากนำคนป่วยเพราะว่าคนป่วย บ่กินข้าวเขาก็ต้องยากแม่นบ่ล่ะ
อืมคุณแม่บ่จ้า
เออคันเฮาอยู่ร้านจังซี้อยู่ร้านที่ยามมื้อเลขออกลูกค้าก็หลาย
อืม
มันเลยว่าจะได้ซื้อเจ้าของน่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามาต่อต่อกันเลยบ่ได้ว่างเด้ ลูกน้องสองก็บ่พอจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเอา ยามมื้อแลงใส่กันกับเพิ่นเดี๋ยว
เอารอยำแมลงนะครับล่าง
ก็สิบอกทั้งเทิงอีกเด้อ
มันสิมีจักโตค่ะบัดนี้เลขล่าง
สองหาง
สองหาง
จ้าสองหางคือเก่าล่ะ
ค่ะถ้าเป็นเลข
อีกล่างมัน
เลขบนนี้เน้นตัวใดก็จ้า
บนบ่
จ้า
ก็ต้องซื้อให้เบิดซุตัวเด้สี่หางแต่ว่าตัวนี้เน้นสองสี่กับเก้าสองหนึ่ง
สองสี่กับเก้าสองหนึ่ง
จ้าบางเที่ยมันก็มาตัวเฮาบ่เน้นคือมาหนึ่งเก้าหกเก้ามันก็มีสิทธิ์มาเด้
อืมกลับหัวเอาเนาะจ้า
จ้ามันก็มาอยู่แล้วล่ะมันบ่นั่นดอก
อืม
ก็มาซุมนี่ล่ะมันบ่เคยพลาดดอกแต่เลขวิ่งมันยังบ่พลาดได้ลงกันได้ส่องเขาที่หา เที่ยก็บ่ผิดดอกเลขวิ่งน่ะจับคู่ก็ผิดแต่ละแต้ม
ค่ะ
บางสามหกมันก็จับให้สามเจ็ด
ค่ะ
เป็นจังซั่นไปอีกซั่นเด้
อืม
น่ะเดี๋ยวค่อยจะเบิ่งกันเพิ่นรวบรวมใส่กันมื้อแลงพุ่นเด้อ
โอ้มีมีหลายคนรวบใส่กันบ่จ้าแม่
จ้าจ้ารวบใส่กันเอา
เพิ่นถึก
แม่ขับรถอยู่เด้อ
อ๋อ
แม่ขับรถ
จ้า
จ้า
อ๋อเพราะ
เพิ่นถึกหลายงวดแล้วบ่
เอาก็ถือหลายงวดจนนั้นในกลุ่มแม่เนาะแม่ก็มีกลุ่มของแม่อยู่เด้
โอ
โอ้ในกลุ่มแม่เขาจะบ่ออกหนีได้แต่ปูหาเจ็ดแปดพูดอะ
้ โอ้ ค่ะ
เออในกลุ่มแม่เขาก็ถือเบิ่นแล้วมาแม่ก็ปอนลงกลุ่มแม่แล้วเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังซอยแม่เนาะ
จ้าจ้า
อืมครับผม
ถือแล้วก็ทำบุญซอยจั่งซี้เนาะ
อืมก็มีคือเก่าล่ะเอฟ ซีแม่แห่งหลาย
ตอนเย็นเนาะแม่เนาะตอนเย็นเนาะแม่เนาะ
จักจักทุ่มจ้า
เออตอนเย็นตอนเย็นโอปอค่อยรวบด้วยกันเพราะว่าแม่ขับรถจะสิไปหา เอฟ ซี อยู่บ้านบักยาเพิ่นโทรให้ไปเอาหมูแดดเดียว
อื
โอ้ตอนเย็นเด้อเอฟ
ม
ซี
อันเย็นนี่ซ้ำจักโมงจ้า
เย็นนี่ประมาณสี่โมงห้าโมงแลงเลยโทรมาเอาโลดกับช่วงนั้นฮอดบ้านแล้วล่ะ
อ๋อค่ะกำลังเดิน
อัน
นี่
ทาง
นี้ก็ใกล้
สี่โมง
เนาะ
สิฮอดบ้านบักยาแล้วจ้าจ้าบอกเขากดไปเลยจ้า
ห้าโมงเย็นนะครับ
จ้า
บอก
รอ
จ้า
เอฟ ซี เขากดรอแล้วเด้อ
ไว้นะคะสี่ห้าโมงแลง
จ้า
เออกันเข่าไล่เขาก็ได้ดอกถ้าแม่บอกเขาแม่ไปไล่จนโต
ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวเอาเอา
สี่ห้าโมง
ขอบคุณ
เอาสั้น
เย็น
ค่ะ
แล้วมาเลี้ยงค่อยว่านั่นในเพื่อนแล้วไปเพื่อนไปด้วยรถมาแรงล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวโทรหาใหม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อ่าจ้าจ้า จ้า
ก็คือประมาณสี่ห้าโมงแรงเนาะ
ยังบ่ทันได้สองตัวมีแต่สามตัว
อืม เอาแจ้งเอฟ ซี ก่อนเบิกทรัพย์ตอนเย็นนะ เอฟ ซี
อืมประมาณสี่ห้าโมงเย็นเรากว่าเราจะเสร็จก็น่าจะสองทุ่มหรือบอกกับมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนโทรติดต่อเพิ่นได้เรื่อยค่ะอันนี้ก็พยายามโทรว่า เอฟ ซี ว่าให้ตามเนาะ
อืมเอาเยอะชุดบนไปก่อน
เห็นบ่ร่างชุดบน
เห็นเห็นครับ
นี่สิย่างอีกก่อนย่านเพิ่นเดียวบ่เห็นตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะแต่ว่าสี่หางนี่ก็ให้เน้นสุดตัว <coughs> เพิ่นเน้นมาบนสี่หางสองสี่สองแปดโอ้ตรงเลขฝันเบิกทรัพย์ไปเลยเนาะสองกับหกเก้าแต่ว่าเน้นมาสองหนึ่งกับสองสี่นะคะ
สามตัวด้วยสามตัว
อืม สามตัวจะเป็นเก้าสองหนึ่งคันผู้ใดมากลับหัวกับหกสองหนึ่งเท่านั้นแหละเนาะ
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะ
อืมว่าแน่เด้อ
ครับ
เห็นบ่อ่ายังชุดล่างสองตัวชุดนี้แต่หยิบลอตเตอรี่ง่ายเนาะค่ะกะสอบประมาณสิบแปดทุ่มสองทุ่มอยู่บ่พี่น้องสัวสิได้เนาะ
ครับ
เจนางนะคะถือกันหลายผู้ละล้านก็มีผู้ละสี่หาแสนคือเพิ่นว่าเนาะบางคนก็ถือสามแสนถือไปตามงบเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ทุนน้อยทุนหลายเนาะ
บนไปก่อน ให้เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับเลขเลขล่างเนาะห้าโมงเย็นแม่จะให้ปล่อยจะปล่อยนะครับ
ค่ะ จ้า
พิมพ์รอไปเลยอันนี้ไปชุดบนไปก่อนเนาะ
ชุดบนแม่นางนะคะ
ครับเหลือชุดล่างนะครับผมเดี๋ยวจะตามให้นะครับสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่รอนะครับเลขลับแม่นางนะครับผม
แต่ว่ากระดังอยู่เด้อันคนถ่าหลายหลาย
ครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์
ผู้ใดก็โทรมาเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ